ในยุคปัจจุบันนะครับ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย ที่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง เบาหวาน ความดัน หัวใจ หรือหลอดเลือด เพราะมีหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อากาศ หรือแม้กระทั่งอาหารการกินของเราในทุกๆวัน จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราได้ป้องกันไว้ก่อน หรือถ้าเราได้เกิดปัญหาของโรคนั้นแล้ว เราสามารถที่จะแก้ไขได้ตรงจุด แล้วเราไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ม พรพิพัฒน์ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสรรพคุณและวิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะหลายคนนะครับซื้อไปแล้วยังไม่รู้ถึงวิธีการดื่ม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับ ว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงไม่ใช่ยารักษาโรค แต่สรรพคุณหลักของเขานะครับก็คือขับล้างสารพิษ สร้างเซลล์บำรุงเซลล์ให้กับร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันโรคร้ายต่างๆ ทำให้เราดื่มแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ไม่มีสารตกค้าง ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะครับ ผลิตจากสมุนไพรจีนและสมุนไพรไทยรวมแล้วกว่า สามสิบ ชนิด ช่วยบำรุงธาตุทั้งห้า ทั้งตับ ไต หัวใจ ม้าม และปอด ปรับส่วนผสมจนได้คุณค่าตามหลักหยินหยางตามแพทย์แผนจีนโบราณหมักบ่มด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานไม่มีสารสเตียรอยด์หรือสารเคมีใดๆตกค้าง และที่สำคัญนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณ เลขที่ทะเบียนยาที่ จี แปดสองแปดทับหกศูนย์ ทำให้เรามั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัยเมื่อเรารู้ถึงสรรพคุณของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแล้วนะครับ เรามาพูดถึงวิธีการดื่มว่าจะดื่มอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกันเลยครับ ถ้าเราซื้อขวดใหญ่นะครับ หรือขวดกลาง ภายในกล่องจะมีแก้วเป๊กมาให้ แก้วเป๊กดียังไง แก้วเป๊กนะครับ จะทำให้เราได้ตวงยา ให้เราทานยาในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเอง โดยที่ ห้า วันแรกนะครับ ให้เราทานที่ ห้า ซีซี ผสมกับน้ำอุ่นค่อนแก้ว ซึ่งน้ำอุ่นจะช่วยไปลดความเข้มข้นของตัวยาลง ทำให้เราทานได้ง่ายขึ้น และทำให้ตัวยาซึมซับเข้ากระแสเลือดได้ดีขึ้น ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ ดื่มเพื่อบำรุงร่างกาย แนะนำให้ดื่มแค่สองเวลา คือก่อนอาหารเช้าและก่อนนอน ส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ ต้องการดื่มเพื่อบำบัดโรค แนะนำทานสี่เวลาคือเช้ากลางวัน เย็นและก่อนนอนซึ่งในช่วงแรกๆนะครับ ร่างกายของเราจะมีการปรับตัว จะทำให้เราง่วงนอน ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปัสสาวะสีเข้มขึ้น ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะโหย่งเหิงนะครับ จะเข้าไปขับล้างสารพิษ หรือส่วนที่ร่างกายของเรามีปัญหาก่อน แล้วจึงไปบำรุงเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้น แต่อย่าหยุดทานยานะครับ เพราะเมื่อร่างกายของเราได้ปรับสมดุลเรียบร้อยแล้ว อาการเหล่านี้ก็จะหายไปเอง และเมื่อเราทานไปถึงวันที่ห้าแล้วนะครับ วันที่หกให้เราเพิ่มปริมาณยาเป็น สิบ ซีซี ผสมกับน้ำอุ่นค่อนแก้วเหมือนเดิม ทานไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่สิบเอ็ด ให้เราเพิ่มปริมาณยาเป็น สิบห้า ถึง ยี่สิบ ซีซีคราวนี้นะครับ เราจะผสมหรือไม่ผสมน้ำอุ่นก็ได้ เพราะร่างกายของเราได้ปรับสมดุลเรียบร้อยแล้ว ส่วนอาหารนะครับที่ต้องงดหลังทานยาไปแล้ว คือหัวไชเท้า หัวไชโป๊ น้ำส้มสายชู หรือของหมักดองต่างๆ เพราะอาหารเหล่านี้นะครับจะเข้าไปลดประสิทธิภาพของตัวยาลง ทำให้ยาได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่นั่นเองส่วนคนที่เป็นโรคเกาต์อยู่นะครับ แนะนำให้งดมะเขือทุกชนิด จนกว่าโรคเกาต์จะหาย และท่านใดกังวลว่าทานยาจากโรงพยาบาลอยู่ จะทานคู่กันไปได้ไหม ก็สามารถทานควบคู่กันไปได้ แต่ผมอยากจะแนะนำว่าขอให้ทานคนละช่วงเวลากัน เช่นทานยาจากโรงพยาบาลก่อนอาหาร ให้เราดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงหลังอาหาร ถ้าเราทานยาจากโรงพยาบาลหลังอาหาร ให้เราดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงก่อนอาหาร เพียงแค่นี้เราก็สามารถทานควบคู่กันไปได้แล้วครับ และเพื่อให้อาการต่างๆนะครับทุเลาลงแนะนำดื่มต่อเนื่องอย่างน้อยหนึ่งเดือน อาการต่างๆจะดีขึ้น และนี่แหละครับคือสรรพคุณและวิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน ส่วนท่านใดอยากดูเคสต่างๆเพิ่มเติม สามารถดูเคสต่างๆได้ที่แฟนเพจยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง ช่วยแก้ปัญหาโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ หลอดเลือด หรือท่านใดนะครับ สนใจอยากที่จะติดต่อสั่งซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง สามารถติดต่อตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ให้สุขภาพที่ดีเท่ากับให้รางวัลแก่ตัวเอง ให้ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงดูแลคุณนะครับ อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ กับผมอาร์ม พรพิพัฒน์ สวัสดีครับ
โยงเหิงยาน้ำคุณภาพ
อิ่มอาบชีวิตอมตะ
ปลอดโรคภัยอายุวัฒนะ เปี่ยมด้วยพละ พลังตลอดชี